สำหรับพิธีเปิดการอบรมค่ายศีลธรรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสมศรีรัตนศรีเป็นประธานเปิดอบรม ทั้งยังได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ระหว่างเข้าร่วมอบรม ก่อนที่นักเรียนจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีฝากตัวเป็นศิษย์พร้อมทั้งรับฟังโอวาทจากพระอาจารย์จากธุดงคสถานชัยบาดาลที่ได้เมตตามาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการจากคณะวิทยากร เพื่อสร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งยังได้รับฟังบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ในหัวข้อ พระคุณพ่อแม่ โดยพระมหานิวัฒน์ อาจารสุโภ รวมทั้งหัวข้อ ความดีสากล 5 ประการ โดยพระมหาอานันทศักดิ์ ธรรมานันโท ซึ่งในโอกาสนี้ทีมงานยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อให้น้องๆได้เขียนความในใจถึงผู้ปกครอง ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจแก่นักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะพ่อแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรม Walk Rally เพื่อให้น้องๆได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ฐานลุกนั่งกราบไหว้ สอนเรื่องมารยาทชาวพุทธ ในการลุก นั่ง กราบ ไหว้ที่ถูกต้องตามมาตรฐาน ฐานสมาธิสอนการนั่งสมาธิเบื้องต้น และฐานปัดกวาดเช็ดถู สอนขั้นตอนในการทำความสะอาดอย่างถูกวิธี โดยน้องๆทุกคนได้ร่วมทำกิจกรรมและเปิดใจ รับฟังความรู้จากพระอาจารย์ และวิทยากรที่ได้มาให้ความรู้ในครั้งนี้อย่างตั้งใจ ก่อนที่จะได้จัดกิจกรรมแข่งขันประกวดมารยาทชาวพุทธ และมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศด้วย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ให้นักเรียน เขียนสรุปสิ่งที่ได้รับจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตกผลึกทางความคิด และความเข้าใจว่าได้รับความรู้อะไรบ้าง และจะนำความรู้ไปใช้อย่างไร ซึ่งจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ ถือเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีม พัฒนาให้นักเรียนได้เป็นเด็กเก่งและดี มีศีลธรรมประจำใจ พร้อมทั้งเป็นต้นแบบ และเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนนักเรียนได้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นระเบียบ สะอาด รวมถึงการรักษาศีล และการทำทาน เป็นการฝึกนิสัยที่ดีให้ติดตัวเราไปอีกด้วยค่ะ